ออกมาแล้วโอ้มีสีรอบตัวเลย สวัสดีครับผมชัปปี้และนี่คือ ChappieChannel กลับมาแล้วกับช่วง Chappiereview วันนี้เราจะรีวิวอะไรนั่นแหละครับ เห็นอยู่ตำตักตำตักเห็นอยู่คักๆเต็มตาอยู่แล้วครับผมนั่นคือเมาส์เกมมิ่งและวันนี้ครับผมรักพี่เสียดายน้องรีวิวทีเดียว 2 ตัวเลย เพราะว่าคนหลายคนถามนะว่าพี่ชาร์ปเนี่ยใช้เมาส์ยี่ห้ออะไรนะครับผมก็บอกไปเลยว่าพี่ใช้ ของตัวนี้ครับผมเขาไม่ได้จ่ายแต่จ่ายก็ได้ <laughs> พูดทุกคลิปแต่ก็ไม่เคยได้นะครับผม เราจะมาแกะกล่องรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าระหว่าง Rival 105 กับ Logitech G102 นะครับอุ้ยเลข 105 กับ 102 นี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับผม ราคาก็ใกล้เคียงกันด้วยครับผม มาดูที่ตัวแรกก่อนนะครับผม ออกมาแล้วสำหรับ steelseries Rival 105 ครับผม นี่ครับแพ็กเกจก็เป็นแบบธรรมดานะครับ ก็เป็นกล่องนะครับ ก็เป็นกล่องสิใช่เป็นไรนี่นะครับออกมานะครับห่อพลาสติกอย่างดีนะครับผมนี่ครับผม สาย มีสายและก็เป็นเมาส์เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเสียบดูแสงสีเสียงซิเป็นยังไง นี่นะครับมีแสงไฟนะครับ แต่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะและน้ำหนักเบามากๆนะครับ 4,000 CPI 140 IPS น้ำหนัก 20 กรัมครับ Black Soft Touch Finish นี่นะครับ ราคาประมาณ 890 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่รุ่นนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะครับนี่ครับ ใครอยากได้สนใจนะครับ ก็ไปหาซื้อตามร้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วไปครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เลย และเรามาแกะกล่องดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือ Logitech G102 ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ พี่เพิ่งซื้อมาใหม่ล่าสุดเลย เป็นตัวที่ออกใหม่ของ Logitech นะครับ โดยราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 790 บาทนะครับผม ออกมาแล้วโอ้นี่นะครับผม กล่องก็มีคู่มือนะครับ น้ำหนักนะ เรื่องน้ำหนักเลยเอาจริงๆนะ ตัวนี้เบากว่านิดนึงครับ เพราะนั้นนี้น้ำหนักแค่ 20 กรัมเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองเสียบสาย จะมาดูแสงสีเสียงนะครับ ตอนนี้มีโลโก้ Logitech ของ steelseries ก็จะมีโลโก้ steelseries นะครับ ตรงนี้นะเอาจริงๆเลยนะ จากความรู้สึกเลยนะ วัสดุ Logitech ดูดีกว่าเยอะ ราคาถูกกว่าด้วยนะครับผม สายค่อนข้างแบบเป็นคุณภาพนะครับผมเนี่ยแจ็คอย่างดูอย่างแจ็คตัวนี้เห็นไหมข้างในเห็นไหมข้างในเป็นสีดำนะครับ ก็เป็นวัสดุที่แบบดูดีแต่ของ steelseries นะครับ ข้างในเป็นสีขาวนี่นะครับสำหรับ Logitech นะครับมีสีรอบตัวเลย แล้วก็มีสีที่ไฟโลโก้นะครับ ซึ่งเป็น RGB 16 ล้านสี แต่ของ steelseries จะมีไฟแค่ตรงนี้นะครับ ตรงโลโก้กับตรงปุ่ม scroll เมาส์นะครับ แค่นั้นนะครับ คือแบบ มันเล็กเหมาะมือพี่อะ steelseries มันแบบสำหรับมือผู้ชายใหญ่ๆอะ มือเด็กผู้ชายเนี่ยน่าจะโอเคนะครับ เรามาเทียบดูกันเลย Logitech เล็กกว่าเยอะครับผมเล็กกว่าเยอะก็คือแบบเหมาะกับมือคนมือเล็กๆ หรือว่าน้องผู้หญิงนะครับที่แบบไม่ชอบเมาส์แบบ macro มากเกินไปรวมไปถึงแบบที่มีปุ่มอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ดูเรียบหรูดูดีนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบแบบทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมเรียบหรูง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีปุ่มเยอะแยะนะครับ มีปุ่มแบบปรับความเร็วเมาส์ โดยความเร็วตัวนี้นะครับ เร็วสุดอยู่ที่ 8,000 dpi นะครับ สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 200 ถึง 8,000 ครับผมสำหรับส่วนตัวพี่เลยนะ มันก็โอเคทั้ง 2 อันนะครับสำหรับใครชอบแบรนด์ไหน หรือว่าชอบความใหญ่ความเล็กและสีสันแบบไหนก็เลือกกันได้นะครับ เลือกใช้เลือกหากันได้นะครับสำหรับเมาส์ทั้ง 2 ตัวนี้ที่พี่มาแนะนำโดยราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับสำหรับ Chappiereview ที่วันนี้นะครับเอาอุปกรณ์ gaming gear นะครับก็เป็น gaming gear เป็นเมาส์ gaming gear นะครับทั้งของ Logitech แล้วก็ steelseries นะครับไม่ใช่รุ่นอื่นไม่ดีนะ แต่ถ้าว่าอันนี้คือส่วนตัวที่พี่เลือกใช้เองนะ พี่ก็เลยมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีงบ 1,000 บาทนะครับผมก็สามารถเลือกใช้ได้เลย สำหรับคุณนะครับใช้เมาส์แบบไหนชอบเมาส์แบบไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ชอบใจคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วพบกันใหม่กับ Chappie Channel กับช่วง Chappiereview วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย